ไม่คิดว่าแอฟ ทักษอรจะโพสต์ เรียกได้ว่าเห็นมุมเรียบร้อยของแม่แอฟ ทักษอรกันมาเยอะ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เลเวลความขี้เล่นของแม่แอฟเพิ่มขึ้นเลย ตั้งแต่เป็นพิธีกรรายการสามแซบแม่แซบขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนชอบด้วยอย่างล่าสุดที่สาวแอฟ ทักษอรได้โพสต์คลิปพร้อมกับแคปชั่นว่าตามนั้นค่ะ เรียกว่าแทนใจใครหลายๆคนจริงๆ คำพูดในคลิปว่า ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่อยากทำงาน แค่อยากสวยรวยเซ็กซี่ มีผัวรวยแล้วจบ นั่งเฉยๆ ทำงานทำไม อยากนั่งเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าคนที่โพสต์คลิปนี้จะเป็นแม่แอฟ ทักษอร เรียกว่าทั้งขำทั้งถูกใจจากคนที่กดไลค์กันรัวๆ แล้วก็เข้าคอมเมนต์กันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ